สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็พามาดูพืชผักสวนครัวนะคะ อันนี้เป็นคะน้าเคลของเฮียป่องนะคะ ยังไม่เคยเห็นแตกเลยนะคะ ยังไม่เคยแตกออกมาเลยนะคะ อยากจะหยิกยอดให้เขาแตกจะได้แตกเยอะๆจังเลยนะคะ จะได้ขยายพันธุ์นะคะนี่ค่ะ ต้นสวยน่ากินมากเลยนะคะ เป็นไม้ประดับก็สวย เป็นไม้ ที่กินทำอาหารได้ก็ดีนะคะ อันนี้เพาะไว้ไม่แน่ใจนะคะว่าต้นอะไรกันแน่นะคะ นี่ค่ะ มีใบแหลมๆคล้ายๆคล้ายๆบอน แล้วก็มีใบแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นอัญชันหรือเปล่า ส่วนตรงนี้ก็เป็นถั่วพูนะคะ ถั่วพูเบานะคะ เพาะไว้ยังไม่ได้แยกเลยนะคะ ต้นโตแล้วจะได้เรื่องไหมเนี่ย ยังไม่มีเวลาที่จะแยกเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเนียมหูเสือที่บ้านไร่วังพยอมได้ นำมาชำนะคะ แล้วก็ ใส่กระถางไว้นะคะ ตอนนี้ขยายพันธุ์ได้อีกแล้วนะคะ เพลี้ยลงมาเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนะคะ เพลี้ยแป้งลง ตายแทบหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ใบไม่สวยเป็นอะไรเอ่ย เหมือนอะไรโดนอะไรไม่ไหม้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นใบชะพลูนะคะ ดีใจเป็นที่สุดเลยนะคะว่าครั้งนี้นะคะชำแล้วได้ผลนะคะ เจริญเติบโตใบใหญ่มากนะคะ ได้กินแน่นอนนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นมะเขือคางกบอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ลูกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะ ก็ดกพอดูได้เหมือนกันนะคะเนี่ย ถึงใบจะไม่สวยนะคะ แต่มีน้ำใจนะคะ มีลูกให้เยอะเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือพวงนะคะ ดกมากๆเลยนะคะนี่ อันนี้ก็ ตัดรากเขาไปชำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอากลับบ้านที่อ่างทอง ในวันอาทิตย์นี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ดกอีกตามเคยนะคะสำหรับต้นแม่เขา ส่วนต้นนี้ก็เป็นมะเขือคางกบเหมือนกันนะคะ ดอกสีขาว นี่ค่ะ ดอกสวยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสับปะรด ของยายสมนะคะ ต้นโตแบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นขุยช่ายบ้านไร่วังพยอมตัดไปเมื่อ 2-3 วันนี้ นี่ค่ะแตกใบขึ้นมาใหม่สวยอีกแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ยังไม่ได้ตัดดินแห้งๆแถบทางนี้ไม่ได้รดน้ำโอ้โหผักชีเหี่ยว ไม่ได้มารดน้ำตรงนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกะเพราควายนะคะนี่ค่ะ ถ้าเราตัดแต่งยอดแล้วเขาจะได้แบบนี้นะคะ กินดีมีประโยชน์นะคะอันนี้ก็บ้านไร่วังพยอมก็ ทดลองกินไปแล้วนะคะปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้กินนะคะก็ เอาไปผัดนะคะผัดเผ็ด ผัดเผ็ดเผ็ดนะคะแล้วก็ใส่ไปด้วยหอมดีนะคะ จ้าเอ นี่ค่ะ สุกเหลืองอร่ามเลยนะคะ เดี๋ยวต้องรีบเก็บแล้ว นี่ถึงจะลูกป้อมก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะโอ้โหลูกใหญ่ แสดงว่ากระรอกไม่เห็นนะคะ นี่ ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้านี่ ใหญ่มาก นี่ค่ะลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ โอ้ยเนื้อแน่นดีจังเลยอันนี้เดี๋ยวต้อง ถามผู้รู้นะคะว่าเขาเป็นพันธุ์อะไรเพราะว่าเนื้อข้างในเขาเป็นสีเหลืองนะคะไม่ใช่สีส้มอย่างที่เรากินกันนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่เนื้อสีเหลืองกินหวานหวานมากๆพอกันกับเนื้อสีส้มนะคะ เหมือนกับฮอลแลนด์นะคะ แต่เนื้อข้างในเป็นสีส้มและจะมีกลิ่นหอมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกนะคะเป็นพริกขี้หนูหอมขี้หนูสวนนะคะ ตอนนี้เขาติดเม็ดอีกแล้วนะคะ ข้างล่างนี้เพิ่งจะเก็บไปเมื่อไม่นานนี้นะคะ นี่ค่ะ ติดเม็ดเต็มอีกแล้วนะคะติดเม็ดติดดอกเต็มนะคะแต่ตอนนี้สูงแล้วนะคะสูงสุดหัวยื่นมือแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นข้าวสารนะคะตอนนี้แตก ต้นอ่อนขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากที่หายเงียบไปคิดว่าสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้แตกขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นคูณนะคะต้นคูณต้นตูนหรือว่าต้นออดิบนะคะนี่ค่ะ กำลังมีลูกเล็กๆเยอะเลยนะคะเดี๋ยวว่าจะขยายพันธุ์สักหน่อยนะคะ กำลังสวยกำลังน่ากินเลยนะคะ ส่วนตรงนี้กล้วยหอมมาเลยนะคะออกเครือใหม่อีกหนึ่งแล้วนะคะ ตัดปลีแล้วด้วยส่วนตรงนี้ก็เป็นตะไคร้นะคะตะไคร้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ที่ได้ลงปลูกไว้ได้สัก ประมาณน่าจะ2 เดือนได้แล้วนะคะนี่ค่ะ ก็เริ่มสวยแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ ตัดนะคะตัดหญ้าไปเมื่อวานนี้นะคะ แดดกำลังเปรี้ยงๆเลยนะคะก็จะได้เดินสะดวก นี่ค่ะอันนี้กล้วยหอมนาคนะคะ ตอนนี้ก็กล้วยหอมนาคเพิ่งจะตัดปลีไปนะคะตัดปลีไปเมื่อวานนี้เองนะคะ ก็ได้หวีแบบนี้นะคะ2 4 6ได้6หวีนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นตะลิงปิงนะคะ นี่ค่ะ ต้นตอนนี้ก็ ว้าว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  นี่ค่ะ เขาออกดอกแล้วนะคะนี่ค่ะโอ้โห อะไรจะเป็น เรื่องที่ตื่นเต้นขนาดนั้นปลูกไว้เฉยๆไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะคะ นี่ค่ะ พอดีเลยปีก่อนปีที่แล้ว ทำท่าเหมือนจะตายนะคะก็เลยตัดยอดเขานะคะ ว้าวนี่ ออกลูกแล้วด้วย ดีใจจังเลยนี่ โอ้โห นี่ ไม่ได้ดูสงสัยหวดหญ้าไปไม่ได้มองดู โอ้โหนี่ค่ะเขาติดลูกแล้วค่ะ โอ้โห นี่ มีดอกเต็มเลย โอ้โห ดีใจมากๆเลย เดี๋ยว ต้นเขาเอ็นเอ็นเนาะต้องหาไม้ค้ำไหมเนี่ย เดี๋ยว ต้องหาบำรุงซะหน่อยหนึ่ง โอ้โหนี่ปล่อยตามเวรตามกรรมออกลูกให้เห็นมีดอกสวยๆให้ดอกชมแล้วนี่ นี่คือดอกของตะลิงปิงนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นมะเขือคางกบนะคะอันนี้ขึ้นเองนะคะ นี่ค่ะ กำลังสวยเลยนี่ค่ะ อันนี้เขาขึ้นเองนะคะเดี๋ยวต้องดูแลสักหน่อยหนึ่ง ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้น มันเบอรี่นะคะฮิมาลายันนะคะ อันนี้เวลาพยอมเห็นเขายอดยาวสูงขึ้นสูงขึ้นเลยเด็ดยอดออกนะคะ พอเด็ดยอดออกเขาจะแตกตรงนี้นะคะนี่ค่ะ เขาจะแตกตามข้อตาเลยนะคะ นี่ค่ะพอเด็ดยอดออกแล้วเขาจะแตกแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะติด ราก ติดดอก ได้ง่ายหรือยากนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ออสดำตุรกีนะคะก็ของน้อยทำสวนเหมือนกันนะคะ อันนี้ ตัดยอดออกแล้วนะคะ แต่ไม่ยอมแตกนะคะนี่แตกขึ้นมายอดเดียวนะคะจากที่ตัดนะคะ แตกขึ้นมายอดเดียวเหมือนเดิมนะคะ สูงพุ่งอย่างเดียวเดี๋ยวเด็ดใหม่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอ้อยนะคะอ้อยของน้อยทำสวนเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้ไม่รู้ว่าต้น อะไร <laughs> ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ ไอ้เจ้าเลอะเทอะ นี่คือเจ้าเลอะเทอะนะคะที่กวดจับขโมยได้วันนั้นนะคะ ลุกเร็ว ไอ้เจ้าเลอะเทอะ <laughs> นี่ค่ะเขาจะสวัสดีได้นะคะเขาจะนั่งสวัสดีด้วยนะคะไอ้เจ้าเลอะเทอะเนี่ยดูหน้าตาเขาสิ <laughs> วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูพืชผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ผลไม้ ของบ้านไร่วังพยอมนะคะแล้วก็จาก เพื่อน FC ที่ให้ต้นพันธุ์มานะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ